สวัสดีครับผมยินดีรับเข้าสู่เกม solo leveling arise กับพี่ชินเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาขอเล่าเรื่องราวนะครับของตัวละคร Hunter 1 ตัวนะครับที่ปรากฏในเกมนี้นะครับผม นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าเอมมา รอเลนนั่นเองครับ โดยสิ่งที่จะหยิบมาเล่าในวันนี้นะครับผมเป็นข้อมูลที่มาจากระบบ Secret File นะครับ Secret File เนี่ยเป็นเหมือนกับข้อมูลเฉพาะตัวของ Hunter คนนั้นๆนะครับที่มีการเพิ่มระบบนี้เข้ามาหลังจากที่เปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ รวมถึงข้อมูลลับเฉพาะนะครับของตัวละครที่เราเปิดกาชาได้มานั่นเอง คือจะเข้าสู่เนื้อหาข้อมูลตัวนี้ได้เนี่ยเราต้องมีตัวละครตัวนี้ก่อน คือต้องเปิดกาชาได้ก่อนพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมอ่านของเอมมาลอเรนแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าน่าตกใจมากนะครับ มีการพูดถึงอลิเซียด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมก็ต้องขอพูดถึงข้อมูลเฉพาะตัวก่อนนะครับ เอมมา รอเลนนะครับผมเป็นตัวละครที่มีเฉพาะในเกม solo leveling arise เท่านั้นนะครับ ในมังฮวาจะไม่มีปรากฏตัวนะครับผม เป็นตัวละคร original ของเกมนี้เท่านั้นนะครับอลิเซียที่พูดถึงก็เช่นเดียวกันนะครับผม จากข้อมูลทำให้เรารู้ว่าเอมมาเนี่ยเป็น Hunter Rank S ที่มีอายุเพียง 18 ปีเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น Hunter Rank S ที่อายุน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับ Hunter Rank S คนอื่นในจักรวาล Solo Leveling นะครับผมอายุน้อยมากจริงๆ เพราะว่าอายุเฉลี่ยที่ผมไปดูมานะครับส่วนมากจะประมาณ 20 กว่าๆไปจนถึง 30 กว่าๆทั้งนั้นเลยนะครับผมถือว่าอายุน้อยมากจริงๆ เอมมาสังกัดอยู่กิลด์ยูสติเตียที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอ้างอิงจากมังฮวานะครับผม ในมังฮวาเนี่ยจะไม่ค่อยมีการพูดถึง Hunter จากประเทศฝรั่งเศสมากนักนะครับ ที่พูดถึงบ่อยๆก็จะมี Hunter จากเกาหลี จีน ญี่ปุ่น อเมริกานะครับ แล้วก็จะมีประเทศอื่นเล็กน้อย เช่นจีน รัสเซีย เยอรมนี แคนาดา และอื่นๆนะครับผมนิดหน่อย แต่ว่าแทบจะไม่มีข้อมูลของ Hunter จากประเทศฝรั่งเศสเลยนะครับทำให้ข้อมูลจาก Hunter จากประเทศนี้เนี่ยน้อยมากๆนะครับผม โดยจากข้อมูลนะครับเราจะเห็นว่านิสัยส่วนตัวของเธอเนี่ยเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ร่าเริงสดใสอยู่เสมอนะครับ แต่เราไม่รู้จริงๆว่าภายใต้รอยยิ้ม ภายใต้ใบหน้าอันร่าเริงของเธอเนี่ยเธอผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาใน Secret File กันนะครับผม ความสามารถของเธอนั้นเนี่ยคือการใช้วิชาดาบนะครับ ผสมกับพลังแห่งไฟในการโจมตีศัตรูเป็นวงกว้างนะครับ ถือว่าเป็น Hunter Rank S อีกคนหนึ่งเนี่ยที่ความสามารถสูงมากๆอีกคนหนึ่งเลยนะครับผม โอเคครับ ต่อจากนี้จะเป็นข้อมูลใน Secret File นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด 6 Secret File นะครับ โดยเราไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้จริงว่าจะมีการเพิ่มข้อมูล Secret File เข้ามาในอนาคตอีกหรือไม่ แต่ว่าด้วย 6 ไฟล์ตอนนี้เนี่ยผมขอเล่ารวดเดียวเลยกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม Hunter มักอยู่คู่กับความตายอยู่เสมอนะครับเป็นประโยคเปิดของเรื่องราวในครั้งนี้นะครับผมเมื่อ 3 ปีก่อนครับมาทิส รอเลนผู้ซึ่งเป็นพี่ชายของเอมม่าได้เสียชีวิตใน dungeon นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เอมม่าเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะเอมม่ารู้ดีว่าพี่ชายของเธอนั้นเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเปรียบได้กับวีรบุรุษแห่งฝรั่งเศสที่ชื่อว่าแมทธิโอ แบลนส์นะครับผมซึ่งเป็นนามสกุลเดียวกับอาลิเซียนะครับผมเพราะอาลิเซียนั้นมีชื่อเต็มๆว่าอาลิเซียแบลนส์นั่นเองนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเราสามารถตีความได้ว่าตระกูลของเอมม่าและอาลิเซียนั้นอาจจะเป็นตระกูลที่มีความสามารถสูงพอตัวเลยทีเดียวนะครับผมคราวนี้ด้วยความที่เอมม่าเนี่ยเชื่อว่าพี่ชายของเธอเนี่ยเก่งมากๆไม่น่าจะตายง่ายๆนะครับเธอจึงใช้ชีวิตเป็น hunter และเข้าสำรวจใน gate ที่ยังไม่ถูกปิดต่างๆนะครับเผื่อว่าจะเจอพี่ชายใน gate ซึ่งเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีการอธิบายไว้ชัดเจนนะครับว่าการที่เธอเข้าไปสำรวจใน gate เนี่ยเป็นการแอบเข้าไปหรือว่าลง raid ร่วมกับ hunter คนอื่นๆตรงนี้ไม่ได้มีการอธิบายไว้นะครับผมแต่เป็นว่าเธอคงพยายามหาพี่ชายใน gate อยู่เรื่อยๆนั่นเองเพราะเชื่อว่ายังไม่ตายนะครับโดยแนวคิดของเอมม่าเนี่ยว่าจะมีผู้รอดชีวิตใน gate ได้หรือไม่หลังจากที่ gate ปิดตัวลงไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีการระบุนะครับว่าเธอมีแนวคิดนี้มาจากอะไร เพราะตามมังฮวาแล้วเนี่ยเราทราบเพียงแค่ว่ามีแค่พ่อของซอจินอูนะครับผมที่ชื่อว่าซองอีวานเนี่ยเป็นคนเดียวที่ถูกพบว่ารอดออกมาจาก gate ที่ปิดตัวไปแล้วได้นะครับผมซึ่งเราไม่รู้ได้ว่าไทม์ไลน์นั้นเนี่ยเกิดเมื่อไหร่ แล้วเอมม่าเอาความคิดนี้มาจากไหนมันเกี่ยวข้องไปเรื่องเดียวกันหรือจริงๆไม่เกี่ยวข้องกันเลยตรงนี้ไม่ได้มีการพิสูจน์หรืออธิบายไว้นะครับผมในวันหนึ่งเอมม่าที่ก็เข้าไปสำรวจใน gate ที่ยังไม่ถูกปิดตามปกติ ก็ได้พบกับสิ่งที่ทำให้เธอตกใจมากๆเธอบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูแล้วมีลักษณะเป็นผู้ชายติดอยู่ในกำแพงน้ำแข็งนะครับแววตาว่างเปล่า สีหน้าไร้ความรู้สึกเอมม่าดูแล้วเข้าใจทันทีเลยว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ hunter หรือว่า monster นะครับเพราะความรู้สึกตอนเจอมันแปลกมันต่างไปจากปกติมันไม่ใช่อะไรที่แบบเหมือนเจอคนหรือเจอ monster นะครับแต่สิ่งเดียวที่เอมม่ามั่นใจเลยคือเรื่องเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับอลิเซียเบลนส์แน่ๆนะครับโดยในจุดนี้เนี่ย hunter ที่ใช้พลังน้ำแข็งในฝรั่งเศสอาจจะมีเพียงแค่อลิเซียเบลนส์คนเดียวที่สามารถสร้างกำแพงน้ำแข็งเพื่อแช่แข็งอะไรแบบนี้ได้นะครับแถมอลิเซียเบลนส์เนี่ยก็เป็นหัวหน้ากิลด์อยู่แล้วด้วยนะครับน่าจะเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้ากิลด์ที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ความสามารถสูงมากๆเลยทีเดียวจนอาจจะเป็นคนเดียวที่สามารถสร้างกำแพงน้ำแข็งได้โดยไม่ได้มีการระบุด้วยว่ากำแพงน้ำแข็งเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้าทำให้เอมม่าคิดว่ามีแค่คนนี้คนเดียวที่ทำได้ก็คิดว่าน่าจะอาจจะใหญ่มากๆนะครับผมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับเอมม่าก็พยายามสืบหาตัวอลิเซียเบรสมาโดยตลอดนะครับผมแต่ หลังจากที่เอมม่าเริ่มสืบนะครับกลายเป็นว่าอลิเซียเบรนท์เนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยเป็นเวลา1ปีนะครับหลังจากที่เอมม่าไปเจอเหตุการณ์นั้นมานะครับแล้วทำให้กิลอันดับหนึ่งของฝรั่งเศสนะครับกิลของอลิเซียเนี่ยตกลงมาพังทลายอย่างรวดเร็วครับกลายเป็นกิลที่แบบเหลือเพียงแค่ชื่อเท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีการระบุว่าหายไปไหนหายไปเพราะอะไรนะครับอาจจะต้องดูใน Secret File ของอลิเซียตอนนี้เข้าเกมอีกทีนึงครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยอยากเปิดอลิเซียมาดูจริงๆว่ามันเกิดในเรื่องอะไรขึ้นมาต่อในช่วงที่อลิเซียหายไปนะครับแต่ไม่นานนักนะครับหลังจากผ่านไป1ปีอลิเซียก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเอมม่าบอกว่าอลิเซียเนี่ยมีบุคลิกที่แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิงผมต้องบอกเลยว่าอลิเซียเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างเย็นชานะครับเป็นสาวนิ่งๆ cool ๆนะครับผมแต่ดูเหมือนเย็นชาเป็นน้ำแข็งเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดนิสัยเปลี่ยนแสดงว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่นิสัยแบบนี้อาจจะนิสัยน่ารักอย่างไรไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่หลังจากที่เธอกลับมาแล้วเธอก็สามารถพากิลของเธอนั้นเนี่ยกลับไปสู่จุดสูงสุดได้ภายในเวลาไม่นานทำให้เอมม่าคิดว่าอลิเซียคนนี้แปลกไปและจะต้องมีแผนการอะไรไม่ดีอยู่แน่ๆตรงนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมเอมม่าถึงปักใจคิดว่าอลิเซียจะเป็นคนไม่ดีขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเอมม่าเนี่ยพยายามที่จะหาจังหวะเข้าร่วม gate กับอลิเซียให้ได้เพราะเอมม่าเชื่อว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันกับวันนั้นเกิดขึ้นแน่ๆนะครับที่เอมม่าไปเห็นอาจจะเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่จากอลิเซียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่เธอพยายามที่จะติดตามเข้าไปให้ได้ได้เสียดายที่ gate ในฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยมีเยอะขนาดนั้นนะครับจนอยู่มาวันหนึ่งในที่สุดได้มีโอกาสนะครับร่วมลง raid พร้อมกับอลิเซียนั่นเองหลังจากที่ลงแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าสามารถจบ gate ได้อย่างที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับจนเอมม่าเนี่ยก็กำลังจะกลับออกจาก gate ตอนกลับออกมาเนี่ยเธอก็บอก hunter คนอื่นว่าฉันมีธุระนิดหน่อยขอฉันกลับเข้าไปนะครับเอมม่าก็กลับเข้าไปเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดออกไปอย่างนี้เนี่ยจะไม่รู้เรื่องราวอะไรแน่นอนนะครับเธอก็กลับเข้ามาใน gate แล้วก็เห็นนะครับว่ามีอลิเซียกับรองหัวหน้ากิลของอลิเซียเนี่ยอยู่ด้วยกัน2คนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีการระบุว่ารองหัวหน้ากิลชื่ออะไรนะครับเอมม่าเห็น2คนนี้ซึ่ง2คนนี้ก็เห็นเอมม่าเหมือนกันนะครับและมีความรู้สึกตกใจเล็กน้อยเพราะอยู่ๆเอมม่าก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับเอมม่ามีการบอกไว้ว่าตอนที่เขาเห็น2คนนี้เนี่ยเห็นอลิเซียกับรองหัวหน้ากิลเนี่ยเหมือนเขากำลังรออะไรบางอย่างอยู่นะครับแต่ด้วยอะไรก็ไม่รู้เอมม่าการโจมตีนะครับไปที่2คนนั้นทำให้2คนนั้นตกใจอย่างมากนะครับในจังหวะที่กำลังพัวพันต่อสู้นั่นเองขณะที่มือของเอมม่าเนี่ยกำลังจะเอื้อมไปจับที่คอของอลิเซียได้นะครับอยู่ๆผู้ชายนะครับที่เอมม่าเคยเจอว่าถูกฝังอยู่ในก้อนน้ำแข็งก็ปรากฏตัวขึ้นตรงนี้นะครับผมทำให้เอมม่าคิดว่าเฮ้ยอลิเซียจะต้องเปิดเผยธาตุแท้ออกมาละนะครับอลิเซียต้องทำการแช่แข็งสังหารหมู่แน่นอนนะครับผมแต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น นะครับอาริเซียนะครับผมและเราหัวหน้ากิลไปโฟกัสที่จะต่อสู้กับผู้ชายที่ปรากฏขึ้นมา ซึ่งไม่ได้มีการระบุนะว่าผู้ชายคนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับผม แต่การต่อสู้เนี่ยเอมม่าสัมผัสได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่แบบเอาชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อสู้กันหนักหน่วงมากนะครับ เอมม่าเนี่ยจึงพยายามหาจุดบอดของผู้ชายคนนั้น และปาดาบไปนะครับ หวังที่จะจัดการเลยนะครับ ในจังหวะที่ดาบที่เอมม่าปาไปนั้นเนี่ยใกล้จะถึงกำลังจะถึงตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะครับ แต่ดาบกลับหยุดแล้วพุ่งสวนกลับมาแทงเอมม่าลอเรน แล้วเอมม่าลอเรนก็สลบไปนะครับหลังจากที่เอมม่าลอเรนตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับผม และก็เจอกับอาริเซียนะครับ ตอนนี้เนี่ยเอมม่ารู้สึกได้ว่าอาริเซียจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นผู้รับเคราะห์เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเธอโกรธแค้นผู้ชายคนนี้มาก และชวนเอมม่าลอเรนเนี่ยมาเข้าร่วมในการจัดการกับผู้ชายคนนี้นะครับผม ซึ่งเอมม่าลอเรนก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ปฏิเสธก็คิดว่าเข้าร่วมนั่นเองครับ เนื้อเรื่องก็จะถูกจบไปได้เพียงเท่านี้ ซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง มันคืออะไรยังไงแน่ ยังมีปริศนาเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตเกมน่าจะค่อยๆ เปิดเผยเรื่องราวตอนนี้ออกมานะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดเผยในรูปแบบไหน เป็นอีเวนต์ เป็นรอตัวละครเพิ่มเติมจากตัวละครใหม่ๆหรือเปล่า อาจต้องคอยติดตามกันไปนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามมากนะครับ ในคลิปหน้านะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าเอมม่าลอเรนนะครับควรเปิดไหมน่าสนใจยังไง มีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้าง ถ้ายังไงติดตามคลิปหน้ากันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย